สรุปงานเผยแผ่ของจังหวัดเลยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้อมถวายความเคารพเจริญพรคณะกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยทุกท่านคณะสงฆ์ผู้ทำงานในนามศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยขอรายงานให้ทราบถึงความคืบหน้าในภาพรวมการทำงานหลังที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมได้มีมติเสนอให้มีการจัดโครงการอบรมพัฒนาเพิ่มศักยภาพการเป็นพระนักวิทยากรศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตร หนึ่ง วัน ณ วัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย โดยมีพระภิกษุสามเณรทุกพื้นที่ทั้ง สิบสี่ อำเภอในเขตของจังหวัดเลย เข้าร่วมโครงการรวม เจ็ดสิบแปด รูป ท่านผู้มีเกียรติเข้าร่วมสังเกตการจำนวน สิบห้า รูปคน พระธรรมวิทยากรจำนวน แปด รูปคน ผลการดำเนินงานโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพการเป็นพระนักวิทยากรศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลย มีข้อสรุปดังนี้ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาเพิ่มศักยภาพการเป็นพระนักวิทยากร สอง เพื่อสร้างเครือข่ายในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สาม เพื่อกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในจังหวัดเลย มีกลุ่มเป้าหมายเชิงคุณภาพ ได้บุคลากรด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนามีคุณภาพ ความรู้ความสามารถทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติรู้เทคนิคและวิธีการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพ สามารถนำความรู้และประสบการณ์การใช้อุปกรณ์ด้านการสื่อสารที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้กับงานด้านการเผยแผ่เพื่อให้เกิดประโยชน์และสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไป เชิงปริมาณได้บุคลากรทางด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระนักวิทยากรที่มีคุณภาพความรู้ความสามารถจำนวน เจ็ดสิบแปด รูป ผลของการดำเนินงานมีจำนวนผู้เข้าร่วมอบรมที่มีคุณสมบัติตามที่ตั้งไว้ ผู้เข้าร่วมอบรมได้รับประโยชน์ความรู้และทักษะจากการเข้าร่วมอบรม โครงการสำเร็จตามวัตถุประสงค์ มีการประชุมคณะกรรมการของโครงการเพื่อวางแผนการดำเนินงาน ติดต่อวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ สรรหาบุคลากรเพื่อเข้ารับการอบรม เตรียมอุปกรณ์เอกสารคู่มือในการอบรม ประสานด้านอำนวยความสะดวกเช่นอาหาร น้ำปานะ เป็นต้น ประสานด้านเครื่องเสียง อุปกรณ์กระจายเสียง ขั้นตอนการดำเนินการ นายวิชัย ทิพรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย กล่าวรายงาน พระราชปรีชามุนี ด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดเลยมอบพระครูศรีเทียรพรเจ้าคณะอำเภอภูเรือ ประธานฝ่ายการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ดอกเตอร์อุดรจันทวันอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดเลย และผู้ช่วยศาสตราจารย์ บุญยวัฒน์บุญทวงศ์อาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักริดโพธาผล อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยบรรยายเรื่องความสำคัญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในช่องทางต่างๆให้สอดคล้องกับบริบทของยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปพระอาจารย์สรายุทธสิริสาโรผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดท่าพระยาจักรอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีบรรยายวิชาสมณสารูปในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสื่อออนไลน์ซึ่งเป็นไปตามพระวินัยของสงฆ์และระเบียบข้อกฎหมายของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติพระมหาจักรพลสิริทโรด็อกเตอร์บรรยายถึงช่องทางการใช้สื่อโซเชียลในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอาจารย์ยุรเวศหงศิริและอาจารย์ธนวัฒน์ชาวโพอาจารย์ฝ่ายเทคนิคการถ่ายทอดสื่อธรรมะออนไลน์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยบรรยายการใช้อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์และการสื่อสารเผยแผ่ออนไลน์ผู้เข้าร่วมอบรมเยี่ยมชมสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยคลื่นวัดป่าจริยธรรมพระครูศรีธีราภรณ์เจ้าคณะอำเภอภูเรือประธานฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยกล่าวรายงานสรุปโครงการพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุทธ์มอบเกียรติบัตรและกล่าวปิดโครงการ โครงการอบรมพัฒนาเพิ่มศักยภาพการเป็นพระนักวิทยากรการจัดอบรมในครั้งนี้มีประโยชน์ต่อคณะสงฆ์ต่อการเผยแผ่และการทำงานของคณะสงฆ์ในด้านอื่นๆอีกด้วยจึงขอนำเรียนเพื่อทราบดังนี้คณะทำงานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลย